มงคลชีวิตประสิทธิพรในวันนี้ ขอน้อมนำบทความจากหนังสือข้อคิดประจำวัน ของพระเดชพระคุณพระพุทธพจนวราภรณ์หลวงปู่จันทร์กุสโล วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นธรรมบรรณาการสำหรับทุกท่าน ได้ใช้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตสืบไป ทำบุญเพื่ออะไร การทำบุญของบรรดาพุทธศาสนิกชนมีหลายอย่างหลายวิธีด้วยกัน บางคนนิยมเอาของไปถวายพระด้วยความเชื่อว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ บางคนก็นิยมเอาเสื้อผ้าอาหารไปแจกแก่คนยากจน หรือคนที่ประสบภัยได้ทุกข์ต่างๆ บางคนก็นิยมบริจาคทรัพย์สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล บางคนก็บริจาคทรัพย์สร้างหนังสือแจกเป็นธรรมทาน บางคนก็ทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า มีการฉลองอึกกระทึกคึกโครม และยังมีบุญอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะถามว่าทำบุญเพื่ออะไร มีเงินทองแล้วหาอาหาร เสื้อผ้า บำรุงความสุขให้แก่ตนเองและครอบครัวไม่ดีกว่าหรือ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
คำตอบ ก็คงจะมีในต่างๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ความสงสัย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็คงจะมีอยู่ในความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนไม่น้อย
นะโมตัสสะ
เพราะ เมื่อเอ่ยถึงการทำบุญทีไร ก็มักจะแสดงอานิสงส์ไว้ว่า เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ และเพื่อให้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาบนสวงสวรรค์ แต่ความหวังที่กล่าวไว้ก็ไม่แน่ว่าจะได้รับ เพื่อให้เกิดผลในการทำบุญในทางที่ง่าย ท่านพรรณนาในความหวังในการทำบุญไว้สามประการคือ หนึ่ง ทำบุญเพื่อบูชาคุณ สอง ทำบุญเพื่อสงเคราะห์ สาม ทำบุญเพื่ออนุเคราะห์ การถวายของแก่พระภิกษุสามเณรก็ดี การให้ของแก่บิดามารดาครูอาจารย์ ตลอดถึงผู้มีพระคุณอื่นๆก็ดี ชื่อว่าให้เพื่อบูชาคุณ คือพิจารณาให้เห็นถึงคุณงามความดีของท่านผู้นั้นแล้ว จึงให้ด้วยความพอใจ ด้วยความศรัทธาและความเลื่อมใส การให้แก่เพื่อนบ้าน แก่เพื่อนฝูง หรือบำรุงสาธารณสถานต่างๆ ชื่อว่าให้เพื่อสงเคราะห์ คือให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่น การให้แก่ลูกหลานหรือคนยากจน ชื่อว่าให้ด้วยความอนุเคราะห์ เป็นการแสดงออกซึ่งความเมตตากรุณา เป็นการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขของบริวารชนและคนยากจน รวมอานิสงส์การทำบุญเป็นสองประการคือ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่น และเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวของตนเอง เมื่อผู้จะทำบุญมุ่งหวังผลดังกล่าวมานี้ จะเห็นบุญทุกครั้งที่ทำบุญ ว่าจะได้รับ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจว่าทำบุญแล้วไม่ได้บุญ ผู้ทำบุญส่วนมากตั้งความหวังไว้ไม่ตรงจุดที่ควรจะได้ และบางคนนอกจากจะตั้งความหวังไว้ไม่ตรงจุดแล้ว ยังตั้งความหวังไว้ผิดเสียด้วย เช่น บางคนทำบุญเพื่อหาคะแนนเสียง บางคนทำบุญเพื่อให้คนทั้งหลายชมว่าเป็นคนใจบุญ บางคนทำบุญเพื่อผูกมิตรกับพระ บางคนทำบุญเพื่อสนุกเฮฮา บางคนทำบุญเพื่อให้ญาติมิตรเอามาลงขัน บางคนทำบุญเพื่อแก้บน บางคนทำบุญเพื่อให้ถูกลอตเตอรี่ และทำบุญเพื่ออะไรอีกมากมาย เมื่อความหวังกับการกระทำไม่ตรงกันเช่นนี้ จะให้ได้รับผลสมความมุ่งหมายได้อย่างไร เหมือนคนที่ต้องการนำนมวัวจากแม่วัว แต่ไปรีดจากเขาวัว จะได้น้ำนมมาแต่ไหน ท้ายที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาจงมีแก่ทุกท่าน ขอความปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบอันประกอบโดยธรรมของทุกท่านจงสำเร็จบริบูรณ์โดยพลันทันตาทันใจจงทุกประการเทอญ